เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติชาติไทย ชาติใจสกัด
กองทัพบกมีความประสงค์เปิดรับสมัครสอบบุคคลพลเรือน ทหารกองหนุน เข้ารับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตร ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยรับสมัครทางระบบออนไลน์เพียงช่องทางเดียว ทางเว็บไซต์ atc.rta.mi.th กรมยุทธศึกษาทหารบก หรือเว็บไซต์ radd-atc.rta.mi.th กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน ถึง 13 ธันวาคม 2564 ไม่เว้นวันหยุดราชการ สอบถามรายละเอียดการสมัครสอบเพิ่มเติมได้ที่ กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร กรมยุทธศึกษาทหารบก หมายเลขโทรศัพท์ 02-241-0274 และ 02-241-2068-9 ต่อ 89100 และ 89108-9 ในเวลาราชการ
ปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมหมู่อามิตรใดเลือและเนื้อพลีให้ยอมเข้าไป